งไม่แรงครับ ไม่แรงครับ ไม่แรงนะครับ แต่มันจะมี อยู่หนึ่งฝาที่ผมเจอ ไหนวะ นี่ อันนี้ ดูดีๆครับ มันจะไม่เหมือนคนอื่นนะฝาเนี่ย สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ใครไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดวัยรุ่นห้าสามนะสายจริงนะ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ การ เลือกใช้ฝาสูบอ่ะฝาสูบเดิมๆเบิกศูนย์เหมือนกันเนี่ย ฝาแท้ ผมใช้ฝาแท้ครับในการไล่รถแท้ทั้งนั้นนะครับ ก็ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอนะ คือจิกเบ้าองศาเดียวกันทำเหมือนกันทุกอย่าง บางฝามันแรง บางฝามันไม่แรง ผมก็มาไล่เก็บรายละเอียด ผมใช้บิวเลตหยอดฝาที่มันแรง แม่งจริง
Okay.
มันมีฝาที่มันแรงอ่ะ ห้องเผาไหม้อ่ะ มันแคบกว่า อ่า มันแคบกว่าจริงๆครับ ก็อันนี้เป็นเป็นรายละเอียดเล็กๆนะครับ ที่วัยรุ่นห้าสามควรรู้นะครับ ก็วันนี้ใครไม่ได้ดูถือว่าพลาดนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาให้ดูกันชัดๆนะครับ เนี่ยฝาที่ผมเบิกมาเนี่ย ประมาณเวลาผมเลือกฝาเนี่ย ผมจะเบิกฝามาประมาณห้าสิบฝาร้อยฝาครับ แล้วผมก็จะมาเลือกใช้แค่ฝาเดียวครับ ที่มันดีที่สุดนะครับ แต่วิธีการเลือกอ่ะ สำหรับผมอ่ะผมจะใช้บิวเลตนะครับ ในการวัดห้องเผาไหม้ครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยฝาเบิกศูนย์เหมือนกันมามันต้องเหมือนกันถูกไหมครับ อ่า แต่ถ้าคุณมีวิธีการวัดที่ถูกต้อง มีความแม่นยำในการวัดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมลอง test ฝาเดิมๆเนี่ยเอาไปเสียบรถนะครับ ประกอบเหมือนกันทุกอย่างตั้งวาล์วเหมือนกันแคมตัวเดียวกันรถแม่งยังวิ่งไม่เหมือนกันเลย อ่ะแล้วมันจะเหมือนกันได้ไงถูกไหมครับ สังเกตไหม รถมาจากศูนย์อ่ะบางคันแม่งแรงเลยเดิมๆมานี่แม่งเอาไปซัดแม่งแรง เตะบินเตะบินแต่บางคันมาแม่งอืดเอื่อยครับ มันเกิดจากอะไรครับ ก็ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ ผมก็เลยมีทำการเบิกฝามาทีละห้าสิบฝาร้อยฝา เพื่อมามาเช็คดูมา test ดูว่าเอ้ยมันจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรมันฝามันไม่เท่ากันหรือเปล่า ก็จนผมเจอครับ จนผมเจอผมก็เลยเลือกฝาที่อ่าที่ผมเจอเอาไปลองใส่รถเชงเอ้ยมันมันดีขึ้นมันแรงขึ้นครับ ก็อันเนี้ยผมก็เลย จะนำทริคเล็กๆอันเนี้ยมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง มันอาจจะ มันอาจจะสิ่งที่ผมพูดไปอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันมันอาจจะไม่ใช่หรือมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่ที่ผมเจอส่วนตัวมามันเป็นไปได้นะครับ แล้วผมก็ลอง test มาแล้วนะครับ แล้วก็ผมมาดูเนี่ยผมเอาฝามาวางเรียงกันเงี้ยดูมันไม่เหมือนกันจริงๆครับ มันจะมีแค่หนึ่งในห้าสิบหนึ่งในร้อยครับที่ผมเจอนะ ส่วนตัวที่ผมเจอนะ มันไม่ได้มันไม่ได้มีเบิกมาสิบฝาอาจจะไม่เจอเลยก็ได้ครับ แต่ผมเบิกมาห้าสิบฝา ผมอาจจะเจอฝาหนึ่งหรือเบิกมาร้อยฝาอาจจะเจอฝาหนึ่งทีนี้มาดูกันครับ อันเนี้ยมาดูเบ้าฝาครับเดี๋ยวผมหยิบไปดูครับ ดูนะ อันนี้ไม่แรงไม่แรงครับไม่แรงครับไม่แรงนะครับ เนี่ยครับดูแลบวาล์วครับ คือผมจะดูแลบวาล์วตรงเนี้ยครับ ตอนนี้ถ้ายิ่งห่างครับวาล์วมันจะยิ่งโล่งครับซีซีฝามันก็จะจะเยอะขึ้นนะเพราะวาล์วมันห่างครับเบ้ามันจะกว้างครับแบบเนี้ยเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยครับ ถ้าสังเกตดีๆนะมันจะเหมือนกันหมดเลย เนี่ยเหมือนกันหมดเลย แลบวาล์วกว้างนะครับ แต่มันจะมี อยู่หนึ่งฝาที่ผมเจอ ไหนวะนี่ ฝานี้ ดูดีๆครับ มันจะไม่เหมือนคนอื่นนะฝาเนี่ย ดูแลบวาล์วเนี่ยครับ นี่ครับ แลบวาล์วมันจะชิดตรงนี้มันจะตื้นนะครับ มันจะแคบกว่าฝาเนี่ยฝาไหนก็ได้หยิบมาฝาตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้มันจะกว้างกว่าครับ สังเกตดีๆครับตรงนี้วาล์วมันจะชิด นะครับแล้วตรงนี้มันจะตื้นกว่าซีซีห้องเผาไหม้เนี้ยจะจะแคบกว่าอันนี้จะโล่งจะลึกกว่าอ่ะผมหยิบไม้ฝาให้ดูอีกทีนึง อ่ะอันนี้เหมือนกันครับ ตรงนี้มันจะกว้างกว่าไหมครับแต่ตัวเนี้ยสังเกตตัวเนี้ย มันจะแคบไหมครับเนี่ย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  อ่าเนี่ยเนี่ยฝาเนี้ยแรง ในกรณีที่เปลี่ยนฝาอย่างเดียวนะ ระหว่างฝาเนี้ยฝาไหนก็ได้แบบเนี้ยกับแบบเนี้ย ตั้งวาล์วเท่ากันนะครับรถคันเดียวกันลูกสูบเหมือนกัน หัวฉีดเหมือนกันทุกอย่างเลยอันเนี้ยเตะเกียร์รับแรงกว่านะครับ ก็อันเนี้ยก็ฝากเป็น แนวทางแล้วกันเป็นทริคเล็กๆสำหรับรถที่คนที่ ไล่ห้าสามเอาไปเป็นข้อมูลผมเชื่อว่าผมไล่เองผมเจอนะครับก็อยากจะนำ นำนำสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมาส่งต่อครับมามาให้เพื่อนๆลองลองเอาไปใช้ดูเผื่อเป็นแนวทางเพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเจอเหมือนผมแต่อาจจะมีบางคนที่ที่มองข้ามตรงนี้ไปคิดว่าเฮ้ยฝามันก็เหมือนกันหมดแหละฝาเบิกศูนย์ฝาแท้เหมือนกันทั่วประเทศนะครับ คุณลองให้ความละเอียดกับมันนะครับลองเอาบิเลตวัดดูแบบขอแบบละเอียดละเอียดนะครับผมการันตีเลยไม่เหมือนกันครับซีซีเบ้าฝาไม่เท่ากันแน่นอนนะครับลองดูครับเพราะว่า ผมก็พยายามเก็บรายละเอียดพวกนี้มาพอสมควรคือผมมองเลยครับว่ารถเชงนะครับห้าสามกล่องเดิมล่างเดิมนะครับสิ่งที่ทำให้มันแรงขึ้นได้คืออัตราส่วนการอัดในห้องเผาไหม้ครับยิ่งคุณทำอัตราส่วนการอัดในห้องเผาไหม้ได้แคบเท่าไหร่นะครับรถคุณก็จะมีพลังมีมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วถูกไหมครับคือลูกสูบมันก็สูงได้เต็มที่ที่ในท้องตลาดทั่วไปก็ สิบเจ็ดจุดห้า สิบแปด ไม่เกินนี้ครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะทำ อัตราส่วนการอัดให้มันเยอะกว่านี้ได้นอกจากฝาสูบนะครับเราต้องมาเน้นที่ฝาสูบนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ผมก็จะนำข้อมูลดีๆแบบนี้หรือเป็นทริคเล็กๆแบบนี้ครับมาบอกส่งต่อเพื่อนๆวัยรุ่นห้าสามแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็อันนี้มันเป็นข้อมูลที่ผม ไล่แล้วผมเจอนะครับก็ผมไม่รู้ว่า บางคนอาจจะมองว่าเป็นความลับแต่สำหรับผมมองว่าเป็นการพัฒนา ถ้าเราเจออะไรที่มันดีๆแล้วมันสามารถให้เพื่อนๆไปต่อได้ผมยินดีให้ความรู้นะครับ ส่วนใครที่มองว่าผมเอาความลับมาเปิดเผยผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับเพราะว่าอ่าผมเป็น เป็นคนที่ชอบคิดค้นพัฒนาแล้วก็พัฒนาวงการสองล้อให้มันไปไกลๆครับให้มันให้เพื่อนๆได้ลองใช้ลองเล่นดูแล้วรู้สึกว่ามัน มันดีขึ้นเรื่อยๆครับเราเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามทางเพจนะครับ PR Racing Shop นะครับ แล้วก็ PR Racing Thailand นะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ PR Racing Channel ครับ ผมช่างอ้อมบ้านโป่งครับ